พิงอะไรของเราก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ย sapling ตกป่ะเฮ้ยตกเบียร์
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft
sapling ตก โอ้
Part 4กันแล้วใช่ไหมครับคุณดีแม็กครับ
ใช่ครับ sapling ตกตั้ง3อันนะครับเบียร์
มีเรื่องประหลาดด้วยนะครับคุณดีแม็กครับไปบอกหน่อยเดียว ไปเร็วครับมีเรื่อง
แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยใครเขาให้ ไปเร็วไปบอก
เดี๋ยวขอเก็บของไว้ในคลังก่อน
มันเกิดเรื่องประหลาดขึ้นครับ ไม่รู้ประหลาดหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ครับ
จะกินได้ด้วยนะ
ไหน อะไรอะ
มาดูสิ
ไหนอะ
เค้ก2อันแอบ อยู่ในนี้
เดี๋ยวแรกก่อน
ผมกินไปแล้วเลือดเต็มเลย
แล้วมันมาได้ยังไงครับ
ตอนที่ผมหลุดแล้วเข้ามาใหม่มันก็มีเลยครับ ผมกำไปตัดกระบองเพชรอยู่แล้วพอจมน้ำปุ๊บ มันจะมองเห็นแบบวุบวุบเนี่ยมันจะเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้แล้วก็เข้ามาดู ก็กลายเป็นเค้กครับ
ไม่ได้สื่ออะไรเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วมีอยู่อย่างครับดินครับดีแม็กดินครับดินที่อยู่ในกล่องครับ
ใช่ครับ อยู่ดีๆมาครับ3ชุดเลย
ครับไม่รู้มาจากไหนครับ ก็เอาไป
อ้าวแต่พอดีเอาไปวางหมดแล้ว
ครับ
หัวติด ไม่ติดเว้ย
วันนี้จะ
โอเคแค่ทดสอบหัว ว่าจะติดหรือเปล่า
ทำอะไรดีดีแม็ก จะทำอะไรดีดีแม็ก
ไม่ทำบันไดเลยเนี่ย
ยังไม่มีหญ้าขึ้นเลยอ่ะอยากทำฟาร์มแล้วอ่ะ
แล้วจะทำอะไรดีอะ
ไม่ทำบันไดเลยแค่ขึ้น
นู่ไปเก็บ sapling ก่อน
เอาไม้ไปทำบันไดดิ
เดี๋ยวสักครู่
ไม่เห็นมี sapling ตกเลย โอ้ ไปแล้วคุณนี่แม็ก
ทีมยังไม่เจาะทีมยังไม่หนุนยังไม่ติดในไซต์เลย เฮ้ยลงมา เอาที่ขุดมาด้วยนะ วันนี้เราจะมาบูมอนละ
เดี๋ยวครับ
เคลเฮ้ย
กาเวล เสียงหลอนมาพอดีเลย
ต้องมีอะไรแน่
เอากาเวลไม่เอาอ่ะอยากได้ แถวนี้อะเบียร์เอาท็อตลงมาด้วย
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะ
เบียร์แล้วเหล็กอะ
เหล็กก่อนเหล็กยังไม่ได้เผาเลยลืมเลย
เสียงฮือฮือฮือโหโคตรน่าหลอนเลยอะ ต้องกดชิปคอยระวัง
จะ
ดูก่อนนะครับพื้นที่ใกล้จะเต็มหรือยัง
ใช้ดาบขุดทำไม ดาบไปใช้ประโยชน์ได้ โอ้
ยังไม่เต็ม
หุบปาก
ทำไม
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่นี่
เฮ้ยได้ฟินอีกแล้วครับ
ลืมเอาดาบมาเลยไหนบอกว่าจะมาบู
ไม่เป็น
ก็นี่แหละครับ
ก็ลืม
เก็บฟินไปด้วย
เอาดาบมาไงครับ ฉันจะขึ้นไปเอาดาบ ไม่มีดาบสำหรับดีแม็กนะ
ไม่เห็นมีทางเลย
ผมมีดาบของผมอยู่ติดตัวตลอดเวลา
เหรอครับ
น่าจะไปทางนั้น ต้องมี
ขุดด้วย
ได้ยินเสียงซอมบี้กับสไปเดอร์ครับ
ใช่ skeleton ก็ด้วย แต่ skeleton รู้สึกจะมีเสียงน้อยมาก
แม็กครับมาอยู่ตรงนี้สิครับไปทำไมต้องไกล มาช่วยกันขุดเร็ว ใช้ที่ขุดขุดดีครับจะได้ไว
ไม่ครับ ไม่ได้เอาลงมา
นะ
อันนั้นแหละ ของใครไม่รู้ เออ ใช่ เรื่องประหลาดอีกอันหนึ่งก็คือของใครอันนี้ก็ไม่รู้ มาอยู่ในน้ำอีกแล้ว
ที่ขุดครับไม่มีใครทำเลยครับอยู่ๆมันก็โผล่ในน้ำเองเลย
เพราะว่าเบียร์ทำมาแค่2อัน
ครับแล้วมันโผล่มายังไง3 อัน
เออโห เสียงเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ เบียร์ครับ วางพอตท็อตหน่อย เดี๋ยวขอกด F3 ดูก่อน
เอาไปคนละครึ่งกันเอาไป
เจอไดมอนด์
เอาดิแม็กคนละครึ่งกัน
ออกมาเร็ว ท็อต ท็อตอยู่ไหนอะ
ก็นั่นไง อ๋อ
อยู่ในรูโห อนาจิต อนาจิตวิปริตมาก
ลืมเอาที่ขุดมาเลย ทีมออนไลน์แล้ว
ทีมออนไลน์แล้ว
อย่าเลยครับอย่าไปรบกวนเขาครับเขาอาจจะ
ให้เขาอาบน้ำไปก่อน
ใช่
เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรวะ เพิ่งเปิดมา เดี๋ยว เอ้ย โทษที จะขุด เอ้ย ทำไมต้องแกล้งกันด้วยเนี่ย เราไม่ได้แกล้งนะ เมื่อกี้มันโดนอะ
ขอขึ้น
หลังกา หลังไอ้นู้นอะ หลังกาเวลนี่เยอะ เยอะเลยอะ เอากาเวลไปทิ้งไป
สั่งผมอ่ะเดี๋ยวผมต่อยฟันร่วง
เสกลาวามาทำ ขยะ
เก็บกด F อะไรเนี่ยที่มันซูมได้อะ
ปิ้งดีแม็กครับได้ฟินแล้วครับได้ฟินแล้วครับ
ไม่ ไม่ได้บอกนะ
ได้ฟินแล้วครับดีแม็กครับ
ฮะ
ได้ฟินแล้วครับ
เราฟินอยู่ที่ของเราอะ12อัน ฟินอยู่ที่เรา12อัน
Flint and steel ครับ
ใดได้หรือไม่
พูดไม่เต็มครับ
อ๋อ flint and steel ใช่ไหมครับ
เอ้าขึ้นมาทำไมอีกอ่ะ
เอา flint ไปเก็บ
เอามาเดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้
ไม่ต้อง
ผมซื้อดาบอยู่นะกล้าขัดคำสั่งผมเหรอ
กล้าสิครับ
ตอนนี้
ตอนนี้รวมกันเป็น18อันแล้ว
พื้นที่ยัง
ทำไมมันง่ายขนาดนี้เลยครับตามลงมาครับ
ค่ะ
ไม่รู้นะครับยังเพิ่งทดลอง gravel น่าจะโดนไฟแล้วจะได้นู้นนะ
แม็กกาเวลก็ทำเหมือนทรายอ่ะเอา ท็อตวางไว้อ่ะ
เหมือนกันเรารู้แล้ว เดี๋ยวเราลองวางก่อนดูที่ว่ามันจะไหม้ไหม
ทำไม
เราว่าไม่เราไม่รู้นะ
ไม่เราต้องท้านเลยนะ
ไม่จะตบสถานเลย
โอ้เมื่อไหร่จะเจอวะ ข้างหลังมีหินนะพี่แม่ครับ
วางไฟจะได้ไม่เปลืองท็อต แสดงว่าต้องอยู่ข้างล่างแน่
หรือว่าจะไป
จะขุดลงล่างเหรอเฮ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าไฟเป็นลาวา ขุดลงไหมอ่ะ
เตรียมตัวครับเอา pickaxe มาขุดด้านล่างเลยครับ เสียงมาจากด้านล่างครับ
โอ้ยอย่าบังสิ
จุดไว้ตรงไหนดีอะ
ตรงข้างข้างตรงไกลๆเลย
เจอดินอีก
เป็นเราไม่ต้องการแล้ว
ดินท่วมเกาะแล้วไม่ต้องการแล้ว ลงไปอีกครับลงไปอีก
คุณขุดเองแล้วผมกลัวแล้ว
เบียร์ครับเอา เพื่อไม่ให้เป็นการไป เอ้ยไม่ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองนะครับเปลืองท็อตเอาไฟแช็กมาเพื่อ อย่าจุดข้างๆหัวผม คุณเบียร์ครับ ไม่เล่นนะครับ
ครับ
ตายนะครับอันนี้ตายนะครับ
จะดับไฟให้ อยู่นิ่งๆก่อน ยี่ ดับเลย
ดับไฟยังไงเนี่ย
ไม่ช่วยแล้ว
เอาลงไปขุดไป
เดี๋ยวจะไม่ช่วยเลยแหละ ตกลงไปอีก ชุบชุบลงไปอีก เอ้ย
ฮะ
ขุดอย่าง เอ้ย เบียร์อย่าบังดิ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยดีแม็ก help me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 
เอาไฟดับ